สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากสาขาการสอนภาษาจีน คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัย ราชภัฏมหาสารคามค่ะ
กับผมนายอภิสิทธิ์ ปริยธรรม
ดิฉันนางสาวพนิกา ชัยมาค่ะ
ดิฉันนางสาวริดาลีวันค่ะ
ดิฉันนางสาวอัญชิสาในจิตค่ะ
ดิฉันนางสาววธิดาปีสินค่ะ
สาขาการสอนภาษาจีน มีห้องศูนย์จีนที่ใช้ในการเรียนการสอนภาษาจีน มีบรรยากาศที่เอื้ออำนวยต่อการเรียนภาษาจีนค่ะ สาขาการสอนภาษาจีน มีบุคลากรที่ทรงคุณวุฒิให้ความรู้แก่นักศึกษา
เออเพราะว่ามีประโยคขยายใช่ไหมครับว่า
พา หมูให้ไอ้คืออะไร
อ่านนะคะมีพาของแท้นะคะ
สาขาการสอนภาษาจีน ยังมีการส่งนักศึกษาไปศึกษาต่อที่ประเทศจีน มหาวิทยาลัยหลู่ตง มณฑลซานตง เป็นระยะเวลา 7 เดือน ในสาขาการสอนภาษาจีน มีทุนให้สำหรับผู้ที่มีผลการศึกษาดีทั้งหนึ่งภาคการศึกษา และ1ปีการศึกษาสำหรับการไปศึกษาต่อที่ประเทศจีนค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจเข้าศึกษาต่อในสาขาการสอนภาษาจีน คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์หรือเพจที่ขึ้นให้เลยนะคะ
หวังว่าเราจะเจอกันที่สาขาการสอนภาษาจีนนะคะ
แล้วเจอกันนะคะ 谢谢大家 สวัสดีค่ะ
在吗？躲在衣橱里的我，被思绪包裹，闭上眼就坠落。